เออสี่สิบห้าแล้ว คูณสี่สิบห้าละ เฮ้ย เราอาจจะถึงคูณร้อยป่ะเนี่ย คูณห้าสิบสามก่อนนะดอกแรก สวัสดีครับ พบกับ Channel ปั๊วปังกันอีกแล้วนะ วันนี้อยู่กับตีคนเดิม วันนี้มาในเกม Secret of Cleopatra นะ มาเข้า มาเข้าฟรีอะไรล่ะ มาซื้อฟรีกันเกมนี้ เกมนี้ bet ต่ำสุดเนี่ยหนึ่งบาทนะเพื่อนๆ สูงสุดสองร้อยกันเลย แต่ว่าฟรีซื้อได้เนี่ยที่ bet ห้าสิบเท่านั้นนะ สูงสุดละ แต่เราก็ bet เล่นไปก่อนนะ bet หลอกล่อกันเหมือนเดิม หกสิบบาท โอ้โหหกสิบ ไป ซื้อเลย ได้สามตัวแน่นอน ไม่เคยจะได้สี่ตัวเขาเลย ซื้อฟรีนะเกมนี้ แต่เรามา บวกหนึ่งมันไม่พออยู่แล้วสำหรับเรานะ บวกสี่เท่านั้นวันนี้ เออ เออ ไป ไป โอ้โห ดำมืด โอ้โห หายไปสามพันเจ็ด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หลอกไหม มา แก้ตัว รอบนี้แก้ตัว ขอสี่ตัวเลยไหมล่ะ scatter อะ ไม่มา มา เอาบวกสี่เท่านั้น ไป อืม มา นี่ให้มันกระพริบหนึ่งละ กระพริบสองไป เออ บวกสองกระพริบสอง ไป ยังไปอยู่ บวกสามเฮ้ย ไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ เออ นี่เราให้สี่เลย ไปบวกสี่ไง นี่ บวกสี่ มา สิบหมุนนะ เพิ่มทีละสี่ของเราดูจะได้ไปไกลสักแค่ไหน โอ้โห ไม่ ยังไม่ขยับเลยว่ะ เออ มันต้องงี้ มันต้องไหลไป นี่ไง มาละ เครื่องติดละ บอกเลย ไหลไปก่อนลูก ถูกแพงไม่ว่ากัน แต่ขอไปเยอะๆก่อน ตอนนี้ เรายังเหลืออีกเจ็ดหมุนไว้ให้ลุ้นนะ ตอนนี้ ทำ ทำตัวคูณให้เยอะๆไว้ โอ้โห สามสิบสามแล้วว่ะ ยังไม่หยุดนะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุด เออ สี่สิบห้าแล้ว คูณสี่สิบห้าละ เฮ้ย เราอาจจะถึงคูณร้อยป่ะเนี่ย อื้อหือ คูณห้าสิบสามก่อนนะ ดอกแรก หมื่นเลยครับ อื้อหือ super mega ไปแล้วนะ ดอกแรกของเรา แตกหมื่นไปแล้ว เราได้ทุนคืนหมดแล้วนะ จากที่ซื้อคราวที่แล้วเนี่ย แหม เฮ้ย ไหลอีกเพื่อน เออ อื้อหือ อันนี้คอมโบไว้นะ ได้มา สามพันสาม เหลือสี่ห้าหมุน สี่หมุน เออ นี่หมุนที่ห้า โอ้โห สี่พันแปดอะครับน้องๆ แหม คูณหกสิบห้าตั้ง อุ๊ย อื้อหือ มันไม่ไหลนะ ไอ้เขียวเมื่อกี้ไม่ลงมา เฮ้ย ขอ ขออีกสักรอบได้ปะล่ะ เออ โอเคมาอีก เออ ไป อุ้ย คูณแปดสิบแล้วเพื่อนๆ แหม โอ้โห ดอกนี้ แปดพันหนึ่งร้อย super mega กันไปเลย อืม ใครที่อยากแตกแบบตีเนี่ย รอดูสูตรลับท้ายคลิปได้เลยนะ นี่รางวัลรวมเรา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท โอ้โห พอเลย คุ้ม คุ้มแน่นอน รอดูสูตรลับได้เลยเพื่อนๆ วันนี้ก็ตีไปก่อนละ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการตัวช่วยในการตัดสินใจเนี่ย นี่เลยรวมสูตรลับ สองพันยี่สิบสอง ของเรานะ มีสูตรบาคาร่า สูตรสแกนสล็อต ซิกโบ หรือว่าวิเคราะห์บอลเราก็มีเหมือนกันนะ นี่สำหรับใครที่เล่นสล็อต นี่เลย แล้วก็เลือกค่ายที่เราเล่นได้เลยนะ พี จี ก็อันนี้เลย นี่เราก็จะได้หน้าต่างอย่างนี้มานะ เราก็เลือก ที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงๆนะเพื่อนๆ นี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็เลือกอันที่เยอะๆ แล้วก็เข้าไปจัดกันได้เลย ใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับผม